ครับมาได้เราพอเราได้หน้ารถถังมาอย่างนี้นะครับ มันไม่มีสีเหลืองตรงนี้นะครับ เราก็เรามองหาต่อไปนะครับ มองหามาถึงมุมนี้ครับ เราใช้มุมนี้นะครับ คือเราต้องการให้ตรงนี้จากสีฟ้าเนี่ย ให้ขึ้นไปตรงนี้นะครับ ให้ขึ้นไปตรงนี้ แล้วก็สีแดงขึ้นไปตรงนี้ ด้านหลังนี่จะเป็นสีเหลืองนะครับ สีเหลืองก็จะกลับขึ้นมาตรงนี้ มันก็จะเป็นหัวปลาตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหางปลานะครับ นี่ครับ ถ้าเราเจอรถถังแบบนี้นะครับ ที่หน้าเป็นสีอย่างนี้นะครับ ให้เราหมุนมาข้างนี้ครับ ให้เราลองคำนวณดูนะครับ ถ้าเราเอาตรงนี้มาขึ้นตรงนี้เป็นสีฟ้า สีน้ำเงิน แล้วตรงนี้ขึ้นตรงนี้เป็นสีแดง ไอ้ตรงนี้ก็จะกลายเป็นสีเหลือง มันก็จะเป็นหัวปลานะครับ ลองทำดูนะครับ ขวาขึ้นครับ หมุนซ้าย ขวาลง หมุนซ้าย ขวาขึ้น ซ้ายสองรอบครับ แล้วก็ขวาลงครับ ครับ นี่ก็จะเป็นรูปปลาเลยครับเนี่ย เราก็จะได้รูปปลาเหมือนเดิมครับ ใช้สูตรทางลัดนะครับ สูตรนี้ใช้ได้แน่นอนครับ ขอบคุณครับ